สวัสดีค่ะลุงไก่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ลุงไก่คนเมืองตากเนาะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ ห่างหายไปนานเนาะ
ค่ะ
กับ คนเมืองตากนะครับ
สูตรตำลาวเนาะ ไม่ได้ว่าง
สูตรคำนวณเนาะ
ค่ะ
แนวทางนะครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ตอนนี้มั่นใจแล้วนะครับ
<laughs>
ดูมาหลายงวดแล้ว ก็มาเป๊ะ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 เนาะ
ค่ะ
มาดูวันนี้นะครับ เย็นนี้เนาะว่าจะได้ตัวไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> สูตร คำนวณนะครับ ลุงไก่เนาะคนเมืองตากครับ จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ ไม่เน้นตัวเจาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เน้นชุดวินนะครับ ไม่เน้นตัวเจาะนะครับ
ค่ะ
ตัวหลักเดลวิ่งฟันไม่เดียวตัวเดียวแข็งๆเลยนะครับ
เม็ดเดียวตัวเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับเหมือนเดิมครับ
ค่ะห่างหายไปนาน FC ถามหา
เหมือนเดิมครับ ครับ แล้วก็3ตัว ลุงไก่ไม่ได้จับให้เนาะ
ค่ะ
FC อยากได้ก็ ไปจับเอาในชุดวินนะครับ ลุงไก่จับให้2ตัวนะครับ2ตัวลุงไก่จับให้นะครับ
ค่ะ อ๋อสรุปก็คือวันนี้ลุงไก่ไม่ได้จับสามตัว
ครับ ครับ
จับให้ FC เฉพาะสองตัว
ก็ สองตัวนะครับ ให้ FC ชอบตัวไหนก็จัดเอาเนาะ
ไปจับเอาสลับตำแหน่งในชุดวินเอาใช่ไหมคะชุดสามตัว
ครับ ครับ ก็แล้วแต่ชอบเนาะ
ค่ะ
วันนี้นะครับ ตำลาวเนาะ
ค่ะ
ดูว่าจะมาไหมเนาะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ สายแล่นนะครับ สายแล่น สายเมื่อย สายวิ่งเนาะ สายออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
ฝันไม่เดียวตัวเดียวเลยนะครับ จับสมุดปากกาไปพร้อมๆกันเด้อ
ค่ะ
เด่น9ลูด9วิ่ง9
อ่า
นะตัวเดียวแข็งๆเลยนะครับ
ค่ะตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆนะคะท่านผู้ชมสายออกกำลังกายค่ะ
ครับ ครับ มาไม่มาก็ไม่อย่าว่ากันนะครับเด้อเนาะ
ค่ะ
ผมลุงไก่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ มาตัวไหนเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเนาะ ก็คำนวณนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ว่ากันเนาะ ชุดวินนะครับ ลุงไก่ให้ไว้5ตัวครับ
ค่ะ
5ตัวนะครับเด้อ
วินห้าตัวนะคะ
มี9 3 0 5 4นะครับ9 3 0 5 4นะครับเด้อ
ค่ะ
เด่น9รุ่น9วิ่ง9ครับ สายเล่นสายเมื่อยสายออกกำลังกายเนาะ
ค่ะ
2ตัวลุงไก่จับให้นะครับ มี6คู่นะครับ6ชุดเนาะ
ค่ะ
93 94 95 03 04 05นะครับ
ค่ะ
ลุงไก่วันนี้มีการเบิ้ลนะครับเด้อมีการเบิ้ลนะครับ แล้วแต่ FC จะ เอาหรือไม่เอานะครับถ้าชอบก็จัดไปเนาะมี 2คู่2หางครับการเบิ้ลนะครับ0099นะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
0099
ค่ะถ้า FC ไม่ชอบเบิ้ลก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
ถ้า ใครชอบก็ติดไว้สักหน่อยก็ดีเนาะ
ค่ะ
อ่ะนี่นะครับเด้อ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
วันนี้วันที่18เนาะ18สิงหา68นะครับ
ค่ะ
ชุดวินนะครับ ลุงไก่ให้ไว้5ตัวเนาะ93054นะครับ93054ตัวหลักเด่นวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆครับเด่น9ลูด9วิ่ง9นะครับ2ตัวลุงไก่จับให้6คู่เนาะ6หางนะครับมี93 94 95 03 04แล้วก็05การเบิ้ลนะครับเบิ้ล0099ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ
ครับ ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆครับจาก ลุงไก่นะครับเนาะของลุงไก่นะครับ คนเมืองตากนะครับก็ ฝากไว้นะครับ มาไม่มาถูกผิดไม่ว่ากันนะครับเด้อ
ค่ะ
สูตรไม่เข้ามีหลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกเนาะที่มา
ครับ
ตามลาวเนาะหลังจากที่ห่างหายไปนานเพราะว่าติดภารกิจ
ครับ นี้นะครับ ลุงไก่เนาะคนเมืองตากครับก็จบแค่นี้นะครับเด้อไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่นะครับ
ค่ะ
คนเมืองตากเนาะ เฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ